บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์อัชชุกริลลาห์ขอสุกรในเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ร็อบบิศรอลีซอดรีวะยัสซิรีอัมรีวะลุนอุกดะตัมมิลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมมะอาอินนาอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติกะ อัลลอฮุมมะอินนาอาอูซุบิกะมินันบารอตวันยูนูนวันยูซามวะมินซัยอินอัสกอม บิสมิลลาฮิลลาซีลายะซุรุมาอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมาอิวะฮุวัสสมีอุลอาลีมวันนี้มูลนิธิ อิสลามเพื่อการศรัทธาและพัฒนาสังคมตั้งอยู่ที่หอประชุมอันยุมันอิสลามเจริญกรุงซอย36นะครับโดยมีดร.มูฮัมหมัดดานาเป็นประธานมูลนิธิครูอับดุลกอนีบริสุทธิ์รองประธานมูลนิธิ วันนี้ผมมา พูดถึงเรื่องการเรียนการสอนและเรื่องการดำเนินงานของมูลนิธิอิสลามเพื่อการศรัทธาและพัฒนาสังคมเพื่อรักษาศาสนาของอัลลอฮ์อยู่จนถึงวันกิยามะห์แล้วก็ทำยังไงที่จะช่วยเหลือ มุอาลัฟผู้เข้ารับอิสลามให้เขาอยู่ในศาสนาอิสลามอยู่ไปจนถึง วันตายอยู่ไปจนถึงวันกิยามะห์ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า กอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนามัลอะมาลุบินนียาตเพราะฉะนั้นการงานทุกอย่างนั้นเริ่มจากการเจตนาตามที่เจ้าเจตนาไว้นั้นก็จะได้ตามที่เจ้าได้เจตนาไว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เพราะเรามีเนี่ยทำงานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาทำงานร่วมกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพบกันเพื่ออัลลอฮฺและจากกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺได้ทรงกำหนดและชี้แนะนำทางเพราะฉะนั้น การงานทุกอย่างนั้นต้องเริ่มจากการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าอัลลอฮฺไม่ทรงกำหนดแล้วเรามาทำงานอยู่ตรงนี้ไม่ได้ อินนัลลอฮะอะลากุลิชัยอินกอดีรอัลลอฮ์นั้นทรงมีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง อัลมุคอลาฟะตุลินฮาวาดิซี ไลซะกะมิสลีไซอุน ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการงานที่จะได้รับความสำเร็จได้นั้น ต้องเริ่มต้นจากอินนามัลอะมาลุบินนิยาตเนียดทำงานเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและงานนั้นจะได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอน วะญาฮิดูบิอัมวาลิกุมวะอัมฟุซิกุมฟีซะบีลิลละห์ และสู่เจ้าจงใช้ชีวิตของสู่เจ้าและทรัพย์สินของสู่เจ้าในหนทางของอัลลอฮ์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมันอัสนุกอลัมมิมันดาอิลัลลอฮ์วะอามิละซอลิฮาวะกอลาอินนานีมินันมุสลิมีนและผู้ใดเล่าจะมีคำพูดที่ดีเลิศยิ่งไปกว่าผู้เชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ และเขาเป็นผู้ปฏิบัติงานที่ดีและกล่าวว่าแท้จริงฉันเป็นคนหนึ่งในบรรดาที่ผู้นอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการทำงานนั้น จะต้องทำงานกันในกลุ่มยามาอะห์แปลว่ารวมกันขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่างานนี้ได้รับความสำเร็จในการที่รักษาศาสนาของอัลลอฮ์อยู่จนถึงวันกิยามะห์ แล้วก็ทำยังไงให้ผู้เข้ารับอิสลามให้อยู่ในศาสนาอิสลามนั้นอยู่จนถึงวันตายและจะทำไงที่เราจะเชิญชวนเขาไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีใครมีอำนาจนอกจากอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการศาสนาอิสลามนั้นหลักการและเหตุผลเนื่องจากปัจจุบันนี้มีผู้สนใจที่เข้าร่วมรับอิสลามนั้น เป็นจำนวนมากที่เรียกว่ามุอัลลัฟในจำนวนที่เข้ารับอิสลามนั้นหรือมุอัลลัฟนั้นมีหลายเหตุผลที่เข้ารับ ซึ่งบางส่วนก็ จะเป็นเหตุจากว่าการแต่งงานเรียกว่านิกะห์หรือเกิดจากความศรัทธา ซึ่งในบางกลุ่มเมื่อประสบความสำเร็จ และไม่ได้รับความสำเร็จในชีวิต ก็ตาม และการอยู่เป็นครอบครัวนั้นก็เป็นการเป็นปึกเป็นแผ่นแล้วก็ชีวิตของเขานั้นก็จะเกิดจากความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน แต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งทีหลังจากการแต่งงานแล้วก็ไม่ได้รับผลสำเร็จด้วยเหตุผลบางประการทำให้เกิดการหย่าร้างกันและแตกแยกกัน จากครอบครัวซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้แหละถ้ามีความศรัทธา ที่แท้จริงแล้วการที่เขาอยู่นั้นก็จะอยู่ในอิสลามนั้นอยู่ตลอดไปหรือไม่ก็ออกจากศาสนาอิสลามไปศาสนาเดิม โดยที่ว่าเขาไม่เข้าใจ และไม่มีใครให้ความรู้และไม่มีใครให้เหตุผลมีความช่วยเหลือเขา ซึ่งจำนวนว่าเหตุผลดังกล่าวนี้ข้างต้นนั้นถ้ามีการจัดตั้งศูนย์หรือมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเขาสำหรับศูนย์นั้นจะมีหน้าที่สอนและประเมินผลงานแล้วก็ ส่งเสริมให้เขานั้นได้รับความสำเร็จในชีวิตการดำเนินชีวิตอยู่นั้นได้อย่างดี วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งศูนย์ก็คือ 1เป็นศูนย์การเรียนรู้ในด้านส่วนต่างๆจัดให้มีการเรียนรู้ตามศาสนาอิสลามแนวทางที่ถูกต้อง 3. จัดให้มีการฝึกอบรมอาชีพให้แก่สมาชิกศูนย์เพื่อให้ความสามารถอาชีพได้อย่างดี 4. จัดให้ทุนในการประกอบอาชีพตามความเหมาะสม 5. ดูแลและติดตามประเมินผลการดำรงชีวิตของเขา 6. ให้คำปรึกษาในด้านการต่างๆให้แก่สมาชิกศูนย์ 7. สร้างสมาชิกและชุมชนให้แข็งแกร่งสามารถดูแลตนเองได้และสามารถดูแลสมาชิกอื่นๆได้ 8. ฝึกให้สอนจริยธรรมและคุณธรรมให้กับสมาชิกอย่างมีคุณภาพในสังคม ภารกิจหลักของศูนย์อันนี้สำคัญนะครับ 1. สอนและเผยแพร่ศาสนาอิสลาม 2. ส่งเสริมและฝึกอบรมอาชีพให้แก่สมาชิก สามารถประกอบอาชีพได้ 3. ติดตามประเมินผลสมาชิกให้อยู่ในแนวศาสนา 4. จัดหาทุนให้สมาชิกสำหรับผู้ที่ต้องการเงินทุนหรือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการประกอบอาชีพ 5. จัดตั้งกองทุนซะกาต กองทุนไม่สลายช่วยเหลือสมาชิก ผู้เข้ารับอิสลาม 6. จัดที่อยู่อาศัยเรียกว่าหมู่บ้านมุอัลลัฟให้กับเขา ว่าเขาต้องไปอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วก็อยู่กันในชุมชนเดียวกันและให้ความช่วยเหลือกัน ก็ เขาจะได้อยู่กันแบบที่ว่ามีความรักความเข้าใจและได้การศึกษาอย่างแน่นอน ก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าเราได้เริ่มทำงานอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนจะได้รับความสำเร็จจากชีวิตของเขาแน่นอนที่เขามาอยู่ในศาสนาอิสลามเพราะฉะนั้นทำยังไงให้พี่น้องมุสลิมที่เข้ามาเรียนรู้ในศาสนาอิสลามนั้นที่เขาจะต้องเรียนรู้และปฏิบัติและหาความเข้าใจว่าเขาจะต้องอยู่ในศาสนาอิสลามตลอดไปจนตลอดชีวิตนะฮะแล้วก็ชีวิตของเขานั้นก็จะได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอน อัลลอฮุมมะอาอินนาอะลาซิกริกะ วะซุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติกะ ร็อบบะนาตะกอบบัลมินนาอินนะกะอันตัสซะมีอุลอาลีมร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอะซาบันนาร วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์